มาดูทหารลาวแดงไปฝึกที่รัสเซีย ประมาณร้อยกว่านายถูกส่งไป สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยกับประมาณ เก้าโมงเช้าทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนนี้ครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องมาดูกองทัพลาวแดงหรือว่าทหารลาว ถูกส่งตัวไป ฝึกซ้อมที่ประเทศรัสเซีย ประมาณร้อยกว่านาย ท่ามกลางหิมะอากาศหนาวติดลบ อ่าไปถึงรัสเซียแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับทุกคน แล้วผมจะมาพูดให้ฟังว่าเงินเดือนประมาณเท่าไหร่
ทหารลาวของก้าวมุ่งหน้าแข่งขันเพื่อต้านกันศัตรูบ่ให้อยู่ในดินลาว เขาเป็นสาวทหารนักสาว บ่ยอมอำนาจที่ต้านให้นักสู้ ถึงแม้จะตายก็บ่เสียดายหลังในดินยอมเสียกายถึงจะตายก็เพื่อชาติ เอาทหารปฏิวัติกำจัดพวกมาร การสู้เสียงปืนลงกับมารบ่ถอยทหารลาวของก้าวมุ่งหน้าแข่งขันเพื่อต้านกันศัตรูบ่ให้อยู่ในดินลาว เขาเป็นสาวทหารนักสาว
นี่แหละครับทุกท่านนี่คือกองทัพลาวที่ส่งไปรัสเซียล่าสุด ทำไมถึงส่งไปรัสเซียนะครับ คือผมจะอธิบายให้ฟังนะครับทุกคน ตั้งแต่อยู่ในสปป.ลาวนี่ คือทหารทุกประเทศแหละครับที่ปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์เขาก็ยึดรัสเซียเนี่ยเป็นประเทศ อ่าเป็นลูกพี่ใหญ่เอาง่ายๆครับทหารคิวบาทหารเกาหลีเหนือ อ่าก็ถูกส่งไปรัสเซียอ่าเบลารุสอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหม ทหารลาวที่ส่งไปเนี่ยนะครับประมาณร้อยกว่านาย นะครับ อ่าไปฝึกไปซ้อม อ่าท่ามกลางอากาศติดลบ แต่ผมให้ดูเงินเดือนนะครับทุกคนมาดูเงินเดือนก่อน อ่าอันนี้ทหารคนนี้โพสต์ลงนะฮะทหารคนนี้อยู่ที่รัสเซียนะฮะ อ่านี่ผมขึ้นรูปให้นะครับ ทหารคนนี้อยู่อยู่อยู่ที่รัสเซียนะครับ อ่าดูเงินเดือนรับเงินเดือนอันนี้อันนี้นี่คือใบเงินเดือนนะเนี่ย ใบรับเงินเดือน เงินเดือนตามชั้นนะครับอ่า หนึ่งแสนเออหนึ่งล้านห้าแสนหกสิบเจ็ดสิบ หนึ่งล้านห้าแสนหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบกีบ เงินส่งเสริมกองทัพ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเงินอุดหนุนหน้าที่ เงินอายุการ สี่ หมื่นห้าพัน เงินนโยบายลูกศูนย์เอาง่ายๆคือเงินเบิกให้ลูกไม่มี อันนี้ไม่เหมือนที่ทหารฝั่งไทยนะอันนี้คือติดศูนย์ เงินเงินนโยบายเมียก็ไม่มี อ่าข้อที่เจ็ดเงินวุฒิการศึกษาไม่มี นะครับ แสดงว่าไม่ไม่ได้เรียนจบสูงอะไรนะทหารลาวนะฮะ อ่าเงินกินกินเพิ่มหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยเงิน อุดหนุนค่าครองชีพ สี่หมื่นสี่แสนห้า ห้าหมื่น รวมแล้วนะครับนี่รวมนะครับอ่ารวมสองล้านหกแสนแปด แปด พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เงินเดือนเนี่ยอันนี้คือยศวาทีนะ นะครับเงินเดือนอยู่ที่ประมาณสองล้านหกแสน สองล้านหกอ่าพันหนึ่งเท่ากับ อ่าพันหนึ่งเนี่ยเท่ากับไอ้หกแสนห้า เงินสองล้านสองเงินสองล้านหก อ่าอันนี้คือไม่ใช่ทหารเกณฑ์ทั่วไปนะคือทหารมีชั้นแล้วนะเงินเดือนอยู่ที่สองล้านหก หนึ่งพันบาทเท่ากับหกแสนกว่าก็คิดเอา ทีนี้มาดูว่าข้อที่หนึ่งเงินหักค่าประกันสังคม แปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแสน หกหมื่นสามร้อยสองกีบ สองหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า สามหักค่าข้าว สามแสนสี่หมื่นห้าร้อย อ่าข้อที่สี่นะครับอันนี้อันนี้คือโดยรวมนะฮะ เหลือนะครับทุกคนเหลือดูดูนะฮะ รวมแล้วค่าหักนะฮะห้าแสนสอง หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก รวมทั้งหมดที่ได้รับนะฮะเหลือ สองล้าน แปดสิบ สองล้านแปดหมื่นนะฮะเอาง่ายๆคิดไปว่าเดี๋ยวเหลือสองล้าน เหลือไม่ถึง เหลือประมาณ สามพัน บาทอันนี้ชั้นวาทีแล้วนะนี่นะครับที่มีชั้นแล้วนะที่ส่งไปรัสเซียนะ เงินเดือนประมาณ สามพัน บาท ทหารเกณฑ์จะเหลือเท่าไหร่คิดเอาแค่นั้นนะถ้าเป็นทหารเกณฑ์นะไม่มียศไม่มีตำแหน่งนะครับ แต่ว่าทหารลาวบางคนเนี่ยเห็นส่งทหารไปรัสเซียเนี่ยทหารลาวบางคนก็หลงตัวเองนะ คือประมาณว่าที่ส่งไปฝึกที่รัสเซียเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยมีกองกำลังมีความสามารถ อ่าบางคนก็ไปโม้ว่าเออกองทัพลาวเนี่ยใกล้เคียงกับกองทัพรัสเซีย นะครับ เหลือแต่อาวุธนิวเคลียร์ ถ้าลาวมีอาวุธนิวเคลียร์เนี่ย เทียบชั้นในภูมิภาคอาเซียนได้เลยนะครับ อ่า คิดไปถึงอาวุธนิวเคลียร์นะ เหมือนสงสัยคิดว่าอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยลูกละ ลูกละเอห้า ห้าล้านกีบมั้งนะครับ มันไม่ง่ายนะครับ อาวุธนิวเคลียร์ทั้งโดรนนะครับ ตามที่ฟังนะครับ ที่ไปฝึกที่รัสเซียเนี่ย ตามที่ผมฟังนะ ร้องเพลงปลุกใจ ทหารลาวบ่ย้านเสียงปืนเพิ่นว่า อ่า ทหารลาวไม่กลัวเสียงปืน แต่ว่าหมาเยี่ยวใส่สังกะสีนี่แล่นนะครับ แล่นเข้าถ้ำนะครับ ย่าน อ่า มันจะมีอะไรทหารลาวที่ไปก็เป็นแค่สมาชิกประเทศคอมมิวนิสต์เท่านั้นเอง ไปแสดงความเคารพในฐานะเป็น เป็นสมาชิกของพรรคคอมมิวนิสต์ อ่า แต่ขีดความสามารถกองทัพลาวก็รั้งท้ายในประเทศอาเซียนนะครับ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะครับ กองทัพลาวเต็มที่นะครับ พร้อมรบหลักหมื่นขึ้น ไม่ถึงหลักแสนนะ กองทัพลาวพร้อมรบประมาณหลักหมื่น สามหมื่นไม่เกินนะครับ ที่จะไปต่อสู้กับประเทศอื่นในอาเซียนไม่มีหรอกครับ เวลาถึงนาทีสุดท้ายต่อสู้กันจริงๆ ก็รวมชาติกัน อ่า ลาวกับเวียดนามก็ต้องรวมกัน เขมรด้วยเป็นสามประเทศ เวลาต่อสู้กันจริงๆนะ อ่า นะครับ ทหารเวียดนามต้องเป็นคนนำ ถ้าลำพังทหารลาวเหรอครับ โอ้โห ก็ไปเดินแค่ตากหิมะนะครับ โชว์ศักยภาพ อ่า ส่งไปสามเดือน บางทีก็หนึ่งเดือน ก็ได้รับเงินไปนะครับ อ่า เงินเดือนก็อยู่ที่สักประมาณ สามพัน บาท ขนาดไปถึงรัสเซียแล้วนะ เงินเดือนยังอยู่ที่ สามพัน บาทอยู่เลย อ่า ดูใบเสร็จรับเงินสิ เหมือนทำงานโรงงานเลย เขียนเอาเลยนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ขีดความสามารถของกองทัพคอมมิวนิสต์ลาวที่ถูกส่งไปรัสเซียนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ สบายดี สวัสดีครับ